ไม่ใช่ โอ้ยมันก็สิ
โอ้ยยังน้อยคันยังใหญ่เนี่ยวะ
ถ้าซ้อมมุ่งดอกเดี๋ยวจะสร้าง มอจะเพื่อรถเรา กำพวงมาไล่นอนเลยครับผมไล่ อ๋อเพื่อนเชย คุณทรงนิดได้อย่างนี้ผมเสียวคู่เลย แค่ แน่นอนขนาด หมอผู้เป็นหมอผู้ใดไม่ขับขี่ผู้เป็นขับรถจะแม่นเว้ย
โอ้ยเพิ่นสร้างก่อนสร้างเพิ่นขึ้นซ้อมเทื่อก็สร้างเพิ่นยาก็ก่อน
ได้หลายได้หลายเติบทุกคน ได้หลายเติบอยู่ได้
ได้ได้
โอเคกราบทักทายสวัสดีมุสุขุทุกคนพบกับข้าพเจ้าเก่าสอง pai-khosana นะ วันนี้พาทุกคนมาลงนอนคือเก่าลงนอนเก่าทุกคนคนนะทางทีมงานก็ได้ย่างไปก่อนนะ วันนี้สอน ป้าสอนอีกุ้งทุกคน กับบรรยากาศตอนแรงๆ นะตะเวนกับไก่สิตกดินเลยได้ไปติดตามเบิ่งนำกัน ก็เป็นตามมวนอยู่เลยทุกคนเพราะว่าไปหลายคนนะ ก็สิได้ <laughs> เรื่องได้นี่บ่จังว่าแล้วเด้อ แต่เรื่องม่วนนี่สิม่วนอยู่ได้ <laughs> ถือหลายอยู่บ่ ฮะ ถือที่กบนะทุกคน กบ ว้าว วันนี้บ่ได้เข้าป่าคือเก่าทุก มาลงน้องคือเก่า
นี่ยังบ่
พ่อยน้ำน้อยหน่อยลาย
กบหลายตัวที่มันโตเลย
ตอนนี้บ่ อันใดช่องตู้ไอ้ครับ
บ่เนย
กบอันใด
บ่พ่อนะ
เลือดอะไรเนี่ยนี่คำ
นี่ยัง
มันคันลายตัวก็จะเอามือปนอยู่ มันจะหน่อย
ยัง
กบกบ
เอ๊ะปล่อยบ่หรือว่าธรรมศาสตร์มันติ
บ่ก็ปล่อยนะจะหน่อยนะ
ฮะ
ไปสิปล่อยมันจะหน่อยอุกใจ
โอ้
เอาไปสอนสอนสอนเอ๊ะ โอ้โลกกับน้องๆตัวเก่าเนี่ย
นาเก่าอยู่วะ
ว้ายอยู่เด้อ อายุว่ายัง
โอ้นาเก่าอยู่
อืมหน้าเก่าอีกว่าไม่ผู้ใหม่ มาคือว่าเอาตัวเก่ามาเห็นแล้วก็แล้ว
โอ้สอนสองบาทนะทุกคน
ตัวนี้ได้เสร็จ
อ้า
สองบาทหนึ่งเนาะ
คือสิบ่ถือนะ
แบบนี้คือสิได้กินอยู่แล้วเดี๋ยวนี้
ถือ ไปเอา
น้องคนเข้าซอยมันไปประตูนะมา
เป็นตาอยู่ว่าอยู่สุ
ยังว่านี่
แล้วไปลงจุดเสือ
แหมตามเคย
ว้าว
เดี๋ยวเบิ่ง คนมาเขา
ป้าโถ่ ถืออยู่บ่อยู่นี่บ่
โอ้ยเบิ่งบาททวิตก็พอแหละ
เออ
คนมา
คนนะกบนะทุกคน
โอ้ยเอาลงก่อน
สี่ตัวแหละ
ลืมเอาให้เบิ่ง
ได้ได้สามพันได้อย่างต่ำ
เออแม่นแท้เลย
เอออย่างตามยังก็ตามคอยคอยได้ปนกับหน้าต้มน้ำใหม่ก็ได้
บานนี้คือสิไข่แน่นะทุกคน
โอ้เขามีหน่อไม้เหรอ
คือสิได้กินอยู่เนาะ
สมชื่อเลยครับว่ากบเก็บกุ้งเก็บซิวเทื่อละเล็กเทื่อละน้อย
อืม อืม
หากความจริงบุคคลเอาได้ครบเพราะว่าเขาบ่ได้มาเอาครบ
อืม
ก็ปล่อยลูกกินหน่อย
ช่วงนะจังซี่ล่ะ
เอาเอาของจ้ะ
เอาละ
อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางที่เก่าก็เคยบ่นะ
ตอนอยู่บ้านหนึ่งบ่หรือสอง
ท้าอยู่เลยท้าอยู่เลยท้าอยู่เลยไปขุงมาเลย มาเดียวเลย
จุดนี้มัน
ว่าเฮาจะเอาอีกสองตัวได้กบ
น้องนี่สิถือหลายกว่านะ
ดีได้บ่จักเลย
<laughs>
ได้คือข่อยได้
ดีดเลยนะเฮ้ยนี่นี่อือไต่โคมแต่เว้นแต่เวียงแท้
ว้า
อือ ดีดสองป่องนะ เห็นพวกมักมาที่มาดูนี่ ซื้อให้เอ้ย
มีเต้นบ่มีเต้นบ่
ว้าว
อ่า
เอาอีกเลย
เจ้าจะขึ้นแต่บ่มีเต้น
เอาอีกเลยทุกคนนะปูปู ว้าว
อืม
เฮ้ย
ให้มันเกี่ยว
บ่ได้แล้วกบเป็นหัวคักละ
กบ อืม
มาของเข้ามาโอ้บ่ได้ล้างเลย
ล้างดิ
ลงลงล่างผู้เดียวจะกันเลยนะ
อืม
ตัวก็เมาเพราะตัวส่วนลงสอนมันเศร้าแล้วก็ว่า มันเบี้ยนผ่าหอน ถ้าซ้อมโมงดอกเดี๋ยวจะซ้ำ มอจะเพื่อรถเรา กำป้องไรนอนเลยครับผมไร นอนเพื่อนเชย คุณตรงนี้ในนี้ผมเสียผู้เลย แก่ แน่นอนขนาด หมอผู้เป็นหมอผู้ใดไม่ขับขี่ผู้เป็นขับรถจะแม่นเว้ย หมอผู้หมอ หมอหนุ่มแก่ไอ้น้องยงกันแกที่สอง
มื้อนี้บ่
กินอยู่บนที่บุญกับแกตหนึ่งมาผ่านอย่างนี้สองเป็นสาม
มื้อนี้บ่หรือว่า
บ่
มันชุก
แต่เมื่อวาน
นั้นหมดชุกหมดชุก
มันชุกมันชุก
อืม
แต่มันชุก
ที่ได้บริปอดเบี้ยปอดเราหรือปะ ตับนี่คือมันจริง
ไอ้
ยาวๆนี่บาดเดียวแล้วความมัน
สามเถื่อเลยทุกคนสอนสามเถื่อเลยน้องนี่
ตัวตับเลย
เอา สิมานแท้
อยู่ว่าละบาดนี่
นี่คือเก่า
นี่เนาะแต่
ไปไปเบิดละป่านไปเบิดไม้ลง
ไป
กบเนี่ย
นี่ทุกคน
ธรรมศาสตร์มันกบเลี้ยงเนาะ
โอ้ย
มานเท่าไรข่อยคนมานกู
เดี๋ยวไปนี่ใส่อะไรไหม หม้อใส่เอา
ถือเลยถือเลย
นี่นะหอยแท่นี้อึดตายฉันดิหอยปักใหญ่ใหญ่
ไม่รู้ให้
ไปน้องลุมทุกคน
แทนทำยังเฮ้ย
เอาเมาเว้ยมือน้องอึดตายฉันกันเอา
น่ะ ไอ้นี่บอลนี่เราตัวตัวตัว
โอ้เบาพิษเลยเนาะ
โอ้
โอ้ยตาย
จำเก็บตอดอีกเลยเนาะ
ไปพัสลาวได้บ่
สอนไปเลยตี
มายังว่านี่คือวันนี้
ลงจำได้ไหมจริงๆได้นั้น
งั้นเขาเรียกว่าเต็มกระสอบนะ
อยู่แบบนี้เห็น
เออบ่ยอดดอก
ลงพอดีเว้ย
เอารวบเลยเลยนะ
มอบ่ลงไหมไอ้คันนี้กันเนี่ยเราบ่ได้พุ่นเถอะ เพิ่งยาพี่เอียนจะเสียก็ว่าจะได้เอาลงนะท้อ
มันนักอีแล้วพญาเอ้ย
เจ้าเจ้าเจ้ากันเนี่ยเจ้าโหลด
นี่นี่ซ้อนนี่
กันเนี่ยนะเจ้าโหลดกันเนี่ย เบิ้งเบิ้งคนขั้นแยงไปจังซี่อยู่ แยงเอียน มา
หยา <laughs> ปลาตัวหยา <laughs> เป็นปลาตัวบัญชีอยู่เด้อทุกคน <laughs> ปลาตัว แค่นี้กัน เด้มือถืออยู่ อันนี้ก็โอเคแล้วนะ
มีเสียยังมาถ่ายเอาคลิปแต่ก็มึงเอาไปกินปล่อยขึ้นเบิดแต่มันแต่มันเป็นพอได้ มาถ่ายอีกเถอะหนา นั่นเลย
บ่ได้กินบ่
เดี๋ยวได้
ไม่ได้กินได้แต่เถื่อ
โอ้ยใจดีปานนั้นเว้ย
แต่เถื่อกับถ่ายคลิปแล้วก็ปล่อยขึ้น
มันนั้นมาเก่งกับสอนจนเมื่อย
อีหลายเรือวะ
สอนแล้วพอหน้าเด้อเด้อโอ้ยบดแดกมันพวกคำ
เดี๋ยว กินเจ้าเนาะ
วันที่
โอ้ยเพิ่นสั่งสั่งเพิ่นขึ้นซ้อมเถื่อก็สั่งเพิ่นยาก็
ได้ลายได้ลายเติบทุกคน ได้ลายเติบอยู่ได้
ไปได้แต่สั่ง
เดี๋ยวได้แอดสั่งโลดสั่งไฟแทงไฟกระไดในวงไผ่
ทีมงานเราสอน เจ้าของสอนสองหอบพ่อทุกคน
เลือกสั่งโลดนะ
เราตาย
เปลี่ยนเปลี่ยนคนสอนเนาะ
มักกุกก็กินมักซามก็กินมักเก่า
มาเก่าก็กิน
จอมันจักโต
บ้านนี้มากู้ก็กินมากู้ก็
สั่ง ว่าผู้สั่งกันเนาะ
มักกู้ก็กินมักก้าก็กิน
สั่งสั่งกันห้อย
จอมันจักโต
เบิดเบิดในเบิดคนในวงกันสั่งให้ผู้เดียวกินก็ตายได้แหละ
เอามากู้มากู้ไปหนามาก้าเท่านั้นเนาะ
เออกูเป็นอากาศหลัง
อ๋อไม่ตายได้ไม่ตายเนาะใส่น้ำดิ
ปัดมันลงกันไป
พอมากโตลงมาบนลึก
อืม
ถึงยังเฮา
คือเก่าเต็มด้านพักเนี่ยคือเก่า
<laughs> มานแต่พักนะ เฮ้ย
เออ ซ้ำเก่า คุณลุงน้องตัวนั้นตัวหักกอง
เสียงมันเสียงของมันตัวนี้
ว่ามื้อนี้เฮา เฮาประเทศแจวทุกคน ประเทศแจว ที่ว่าเฮาสิสอนสอนแล้วสิขึ้นไป
สัมผัสงานเถอะ
ไปเด้อยู่เทิงไปเด้เนาะ กินอยู่เทิงได้มื้อนี้
กินแบบนี้
สิสอน แบบกระทันหันนะจุดจ่าจุดจ่าได้สำได้ก็เอาโอ้ยเกือบถือตานะ
มาเกือบคนใช่
รวมหมดเลยทุกคน ว่าน้องมันก็ลายนะเป็นห้องห้องตันห้องเลยนะ โอ้ ติดตามมือนำกันว่าเราสิได้ลายได้น้อยนะ มาสอนปลาซิวคือเก่าอยู่น้องหัวหน้าเพิ่นนี่แหละผู้สอนกัน ผู้รับผิดชอบ เฮานี่ มาเลาะเบิ่งซื่อๆทุกคน
ตอนนี้น้องมันหนาว
เป็นหยังบ่จักสิพาแต่เจ้ามาเลยเด้
โอ้
นี่คือบ่ฮับโทรศัพท์ไปโทษ
ย่อเบิ่งย่อเบิ่ง ถือบ่
ถืออยู่บ่
คือคือบ่ล่ะ นั่งเขาได้มีนะ ไปเลยไปเลยไปเลยได้อยู่ทำไปเลย
อืม
มีแต่ปลาขับคองเนาะ
เลยไปไปกับพ่อ ไม่พี่ก่อนไปได้บ่
ขอ
นะเขาไปดู
อันนี้จะปล่อยไปเลยนะปลายไปเลย น้ำมันเลิกไปเนี่ย
โอ้ตอนเนาะ
โอ้โคตรยาวซ้ำเนี่ย
อ่าเถอะ
หมู่มัน
น้อยเลยเหรอ
น้ำลึกเลย
เฮ้ยดิ
เป็นตามีปลาใหญ่อยู่เนาะ
เออคอยไปแล้วกันเนี่ย
มีแล้วบ่
โอ้มองนกตาตัดตาไว้ มองไม่จะมารับหาเส้นบ่ได้ประกัน
พอแล้วลงมาแล้วนะ
ยังไม่ติโอ้
ใครแลหมู่ผู้ร้อยเจ้า
เจ้าเขาไปรอร้อยกันเมื่อกี้นี่ไอ้พระเมื่อกี้ที่เมื่อกี้ว่าเขาบ่ลง
อยู่เนี่ย กระดูกยังไง
เออแน่นอนเลย
อ่า
เอาเบิ่งสิว่าสำเนียงสูตรเบิ่งกระดูกยังนี่
ป้ากับพ่อบ่หากระซิบ ไปเบิดอีหาบ่แค่บ่ได้บ่
ไปเบิ่ง
ไปเบิดอีหลี
ยังเปิดน้องแก้ม
แห้งน้อยกว่าเก่าแท้ที่สิสอนมาสิได้ไล่กว่าเก่าบ่
<laughs> บ่ได้ซ้ำบ่หอยทุกคน
หอย
ผู้หน้าน้ำเลยนะหอยนี่
คือหมองพระ
อ่าหอยจูบหอยจูบก็หลายเด้
นะเอาไปห้อยอันมันเปลี่ยน เต็มกระของ
มันหลายเด้เนาะ
บ้ามันใหญ่
อืม
โอ้ยเอาอันนั้นเนาะแบบกลางไม้
เฮ้ย
หืม
อยู่ซักไป
ห้อยจูบนี่
อืม
ตอนแล้วก็
ที่กลัวของเฮามันน้อยๆหนึ่งบ่ได้ใหญ่ซำนี้ซ้ำ
มีแต่กูนะ
ปลาตัว
กูพาไปนี่ ไม่ใช่โอ้ยมันก็สิ
โอ้ยยังน้อยคันยังใหญ่นี่วะ
ใส่เลือกอีหลี
จะมา
อีช่างยางออกเลยสิจับ
เขาจะเอาไว้ให้มัน
คือบ่
เบิ่งคือเขาจะ
ไอ้เงี้ยเนี่ย
เขายังนี่เสิร์ช
นี่นะว่า
หอมหอมเลยเงี้ยเลยเขาจะเอาเลยห้อยนี่ก็สิเอาหมดออม
มัน มีแต่กบเขาจะห้อย
แง่งมันอันโปด
จุดนี้บ่
แงะมาตี
งุ่มอยู่เทิงก็มาไฟเบิ่น
ทางว่าเป็นถือที่โตบ่เว้ยเนาะ
มันถึงจะห้อยบ่จ๊ะ
นี่ใส่กว่ายางละนะ
ขนาดว่าจับมือกันไปแล้วเนาะ
โอ้ปลากระคอง
เสรีไหมเออมันนี่กระขี่กระต่ายแท้เลย
ได้บ่เลย
โอ้ยจะเบิ่งปากมันนั่นอะไรครับ
ไปทางนี้บ่เป็นไง
แม่มันเอาเพราะว่าอ๋อสลี
บ่เสรีบ่เสรีจะบ่
ชอบน้องซื่อๆนะ
เพราะผ่านอันมุ่งไอ้มันอัน
ไกลทุกคน ไปพังนั้นไปเลย
ตานหน้า
น้องกวงคือสิบ่บกน้อง
บ่มีบกควบแหลงของคนเลย
บ่ได้บกเนาะ
แรงขอบคุณน้อง
อ่าใส่ใส่อันนั้นเนาะใส่หม่อง
คือสิ
คือดี
เราไปซื้อมองไงใส่ปลาไว้
ป่านี่คือสิบ่ได้ปล่อยมัน
แล้วมาต้อยตี
ข้อยก็ยังบ่ได้เคยค่อยใส่ดอก
อืมปลาใหญ่อืมเดี๋ยวว่ามันแม่งสิโฟมจังซี่
หนักมือแบบ
รอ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 ถาเบิ่งทุกคนว่ามันสิได้หรือบ่ได้มายังไปคืนยังในกอกระสะอะนะ
ลองเบิ่งลองเบิ่งบ่คือคืออยู่บ่เด้คิดจัดบ่เอ๊ะ
จวนมันจวนมันเนาะ อือฮึ
โตสิได้กินโตอบหอยนี่แหละ
โอ้ตัวนี้ก็ได้กินก็อันนี้ก็ได้กิน ก็เชื่อพอดีนะไผเอ้ย
น้ำมันเป็นเป็น
โอเคนะทุกคน แต่ว่าตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะเวลาประมาณหกโมงห้าโมงหกโมงแล้วนะ เดี๋ยวเราสำหรับคลิปนี้เราสิโจ้ส่ำนี้ก่อนนะคลิปหน้าเจอกันใหม่ก็ได้หลายเติบอยู่ได้ แต่ว่าเราสิได้ขึ้นไปเฮ็ดเมนู อยู่เทิงไปแหละเนาะเพราะว่า มีแขกนะแขกมาก็เลย บ่ได้เฮ็ดอยู่สถานที่อยู่นอกเรานะปกติเราสิกินอยู่นอกเลยนะเอาขึ้นมาเลยใหม่ๆแล้วก็เราสิ ต้นเลยแซ่บคักนะทุกคน กินตามผู้มักนะผู้บ่มักก็ช่างสิว่าแล้วนะ <laughs> เอาโอเคคลิปหน้าว่ากันใหม่